แล้วร้องเป็นลองดูจะไม่ค่อยได้นะคะเป็นแบบ
ได้ ค่ะอ่ะไปค่ะ
เป็นเวอร์ชันที่เขาร้องใช่ไหม
เป็นเวอร์ชันนะคะที่จะได้ฟัง
ดาวนับล้าน
ที่เดียวเท่านั้นค่ะ
ดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าเขาร้องงี้ใช่ไหม
เออเขาร้องอย่างนี้
มีไม่น้ำที่ลอยอยู่เองเฉย
ผู้หญิงอยู่นี่
โคจร
อ๋อผู้ชายแล้วเหรอ
ๆเออผู้ชายแล้วพี่
ยอมโคจรหมุนไปไหนเลย ไม่เคย ไม่เห็นเลยสักดวงใส่เอง ไม่รู้เขาร้องไง
เฮ้ยเขาร้องเงี้ยเขาร้องเงี้ย
ชอบท่อนไหนคะลูกโป่ง
แล้วก็อะไรนะ
อ่ะจิ้ม
เอาท่อนฮุกเลยท่อนฮุกเลยอยู่ไหนแล้วอ่ะ
เมื่อดาวปะ
เมื่อดาวโคจรมาเจอกัน ฤดูก็เปลี่ยนผัน การหมุนก็ผันแปร เมื่อเธอกับฉันมาเจอกัน ชีวิตก็เปลี่ยนผัน เปลี่ยนไปจากเดิม เปลี่ยนจังหวะหมุนของหัวใจให้ใกล้กัน เกิดอาการเธอหมุนรอบฉัน ฉันหมุนรอบเธอ
เป็นสองดาวอะไรเนี่ยเราไม่ถูก
รอบตัวเอง
เธอดึงดูดฉัน ฉันดึงดูดเธอ และสองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามให้แก่กัน
สบตาปิ๊งปิ๊งด้วยค่ะสบตาปิ๊งปิ๊งด้วยแม่
ปิ๊งปิ๊ง
นี่แล้วเมโล
แล้วเขาต้องมีประสานนะครับ
ดี้เนี้ย
แต่เราไม่รู้
เมโลดี้เนี้ยสวยมากแต่จะไม่ได้